ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Modern Warship นั่นเองนะครับ คือวันนี้เนี่ย ผมจะมารีวิวเรือลำนี้ครับ ยู เอส เอส
คุณเชียร์
อาเล่โอ้อ่านว่าอาเล่นะ อาเล่บรูคเบิร์ก กับเรืออีกลำหนึ่งซึ่งก็ไม่เรียกว่าเรือหรอกเขาเรียกว่าเรือดำน้ำยาวเลยนี่ อาร์ เอฟ Barracuda เก้าสี่ห้า
อืม
เนี่ยผมจะมารีวิวสองตัวเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
อืม ถ้าพร้อมแล้วมันรับชมกันเล
โอ้โห
ย มาก่อนอื่นแล้วผมจะใช้เป็น อ่า อาเล่นะ ยู เอส เอส อาเล่ เพราะว่าผมมี quest คือคิวฮอผมจะคิวฮอเนี่ยวันเนี้ยผมจะเน้นคิวฮอก่อนเพื่อที่จะทำ quest ให้ผมให้เสร็จไง อืม เอาเรื่องใช่ไหมเอาเรื่องใช่ไหมเอาเรื่องใช่ไหม ยิงให้จมไปเลยเนี่ยแหละ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนอันนี้คือปุ่มชาร์จนะ อย่าได้เข้าไปในพายุผมเคยโดนมาแล้ว ไม่หนุกเลยนะ อืมก่อนลดอะไรหน่อย นั่นคือตำแหน่งของศัตรูยังไม่มีตัวไหนปล่อยฮอใช่ปะ ใช่ผมไม่เห็นตัวไหนปล่อยฮอนะ อ่านั่นไงปล่อยฮอตัวหนึ่ง ถ้าหากปล่อยฮอตัวหนึ่งก็ ตัวผมย้ำเนี่ยอุ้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 ย อ่าหยุดดีโอ้ย missile อะไรมันจะแรงบาตะไทยอะไรระดับนั้น เคนก็น่าจะยิงสู้กับฝั่งโน้นเอ๊ะ แล้วฝั่งโน้นยิงไปหาอะไรอ๋อ นั่นไง
เพื่อนเพื่อน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
อื้อหือ
อ่าเอาเรื่องใช่ไหมไอเรือรบขนเครื่องบิน ไม่ดี มันคงไม่ได้ระเบิดกลางอากาศหรอกเนาะพรอนโตนะรู้สึก อ่ายิง flare ทำไมเหรอไอกระจอก
อ่า อีเลยระหว่างเครื่องบินฉันเจอตำแหน่งนายเลยนะ
อ่าเอาเรื่องไอ้ หนึ่ง อยากรู้ว่า มีใครที่เล่นกับผมหรือเปล่าแบบน้องผมอะ
เราไม่ได้เล่นคนละแมปกันนะ
ไม่
เล่นเกมพาร์คมั้ง
เอ๊ะ นั่นไงฮอ
เป็นเหมือนเกาะอะไร
เข้าไปใกล้ๆดีกว่าผมอยากทำ quest ให้เสร็จ เวลาเล่นเหลือน้อยละ เร็วๆอย่างน้อยล่ะอย่างน้อยฮอนั้นขอสอยหน่อย ตายยังตายยังตายยัง หนึ่งฮอนะหนึ่งฮอ โอ้รีบอ่านั่นไงแตกซะจงตายซะ อย่าให้เหลือ พวกเด็กไม่ดีเอาเรื่อง ทิ้งดิ่งเลย นั่นรู้สึกเหมือนจะเป็น Strike Fighter นะ ตัวนี้ชื่อว่า พันโตนั่นไงน่าจะส่ง Strike Fighter ไปแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย มีด้วยเหรอมันยิงอะไรออกไป ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงทิ้งให้หมด อย่ามาแหยมกับพี่อย่ามาแหยม เอาจริงดิตึก ยุ่งอะไรเนี่ย คนเขากำลังทำสงครามกันหรอก ไอคนที่อยู่ในนั้นน่ะหัดรับจำซะบ้างนะว่าอย่ามาอยู่ในสงครามเรือรบ you know อึดจัดอะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว ทำไมเลือดเลือดผมยังเต็มอยู่เลย <laughs> เออเลือดผมยังเต็มอยู่เลย โดนอะไรไป ผมคงไม่ได้ชนใช่ไหมโดนอะไรเข้าไปเนี่ย อ่าถ้าคือจะบอกไว้ว่าถ้าหากพวกเราเนี่ยอ่าชนกับเรือเนี่ยก็ตายนะฮะ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะ ไม่เหมือนเกมโลกสวยอะไรนะฆ่าได้กี่ลำนั่นแหละเออขอแค่นั้นแหละ ผู้เล่นผมอยู่ที่ ทำไมตายกันหมดเลย <laughs> รีบตายไปไหนเพื่อน รีบตายจัด นี่แต่เกมไวนะนี่ อ่าทำไมรู้สึกว่าเกมกระตุกนิดๆอันนี้ชื่อว่า
แพ้เนี่ย
นาวาเอกยามาโตะเอ้ยอยากได้ยามาโตะแต่แม่ผมห้ามเติมเกม เงี้ ทำไมแม่ห้ามเติมเกม โอเคอันนี้ก็ผมฆ่าได้ไปสามลำแล้วนะ เดี๋ยวผมไปอีกเกมนึงดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอ๊ะ ไม่เป็นไร ขอฆ่าให้ได้ครบห้าลำก่อนนะขอโทษ ขอฆ่าให้ได้ครบห้าลำก่อน เรือดำน้ำเนี่ย อืมก็น่าจะฆ่าได้นะ เดี๋ยวเกมสุดท้ายผมจะเล่นเป็นเรือดำน้ำแล้วกันตอนนี้อยากได้ของขวัญก่อนไง บุกเอ๊ะยังไม่บุกยังไม่บุก เอาตัวนี้ไปยำกันก่อน ไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย โอเคมีตัวหนึ่งปล่อย น่าจะเป็น เนี่ยแถวๆนู้น นั่นไงตรงนั้นอะ เห็นไหม มากับ Black Water น้ำดำอืมระวังสุขภาพไม่ดีนะ ไอไอแบ็ควอเตอร์หยุดดิ ขอแค่สอยฮอได้ไหม ได้ไหม แค่นั้นน่ะเอ๊ะทำไมผมเลือดลดหวบเลยเอ้ยอยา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  เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดอ่ะไม่โดนอะไรก็เลือดลดหวบไม่โดนอะไรก็หวบไม่โดนอะไรก็หวบเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยยังไงก็ได้ ได้โปรด หรือว่ามันเป็นอาการต่อเนื่องมันแบบบาดเจ็บต่อเนื่องไงเหมือนคนอะทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายไป นั่นของใครนั่นของใคร อ๋อของแกผมจะเข้าไปใกล้กว่านี้นะ ผมกลัวตายอะดิ ทำไมเป้ามันเล็กใหญ่จัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ อยู่กันอย่างนี้ก็สอยได้เหรอโหดเกิน โหดไปแล้ว มัน Strike Fighter หรือเปล่าเนี่ย มันควรไปทางนี้ใช่ไหม ใช่ไหม มันจะไม่ยิงมาใช่ไหม ชิมิชิมิอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ เอาเดี๋ยวแล้วผมจะมาทำอืม รู้ชะตาเลย ปล่อยบอทเล่นหน่อยแล้วกันมัน เหี้ยอะ อยากค้นพบใช่ไหม ฮะ เตรียม missile เลย แน่ใจ อ่าระเบิดกลางอากาศเลย เอาเข้าไปเอาที่สบายใจเลยหนุกไหม
ถ้าบอมออกมาแล้วอ่ะหนูขอ เล่นสร้างห้องกับผมนะ
ไม่เอา
ทำไม
อ้าวไหนว่าแม่งดไง
ขี้เกียจ
อ๋อ
อยากกินไหมหิวไหมหิวไหม
โอ้นะ อะไรเนี่ยตอม
อ่างั้นผมเอาตัวนี้ก็ได้ละขอลาดเพื่อนหน่อยละกันเหลือเลือดอยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าลาดเนาะ
อืม
แบบ ขี้เกียจอะ ขี้เกียจไปไล่ตามไอตัวนั้นน่ะ ยากมากเลยไล่ตาม
อื
ตอมสิบโมง
ม
เอาไปกินเอาไปกิน
กินนมนะลูกนะ
เอาไปกินครับ
กินนมนะลูกชวนน้องกินนม
ตายยังตายยัง เกือบละเกือบละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอร้องเพื่อนอย่าลัดขอร้อง ขอร้อง อ่ะนิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวไอ เร็วๆดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาไป
เดี๋ยวสายๆแม่เข้ามานะลูกนะแล้วก็อยู่
กี่ลำกี่ลำ yes
เลย แม่เก็บผ้าเก็บของ
ในที่สุด สักลำก็ยังดี
เอานมนมมีแล้วโอ้นมมีเยอะเลย
และผมก็ตายลงไปขอเดานะ ผมชนกับมันและจากนั้นมันก็ตายพร้อมกับผมเลย
อยากกินอะไรอีกไหม
ขอเดานะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ผัดดอกหอมมาให้
เอ๊ะ ไม่ดิ อ๋อพวกเราไม่ได้ชนะโอ้
เดี๋ยวแม่เอาดอกหอมมาผัดจากบ้านนู้นก็ได้เดี๋ยวของเด็กๆเราไม่รู้จะทำอะไร
เครียดเลย
น้องมอนก็ซื้อดอกหอมไว้ ปลาสลิดอยู่ช่วงไหน
อ้าทำไมมัน
เออ
หยุดที
ไปนะแม่เข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวสายๆเข้ามา
มา เครียดแล้ว ถ้าศึกนี้ผมสอยฮอไม่ได้สักลำผมจะไปเล่นเรือดำน้ำแล้วนะเนี่ย ขี้เกียจแล้วลำนี้ ปล่อยบอทเลยเร็วๆ จะรีบๆไปเลยเนี่ยอยากไปสอยฮอ ผมว่านะแอน
เฮ้ยใช้ฮอสวยฮอ
ไอตัวแอน Air Defense เนี่ยผมว่านะมันแม่นกว่าฮอที่ผมบังคับอีก
ได้แล้ว
เอ๊ะทำไมตัวนั้นมันเข้มทำไมฝั่งนั้นมันเข้ม ไอตัวเห็นในแมปปะที่ผมเล็งไปแถวๆนั้นอ่ะมันเข้มนะแถวๆนู้นอ่ะ ทำไมมันอืมแล้วมันน่าจะมีตัวอืม สันนิษฐานผมเป็นจริงสักที ตัวนั้นใช่ไหม เฮ้ย ฮะ ปล่อยกันนี้เลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ คือไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าได้เหรอ อ่าแล้ววิธีโค้งจัดแล้วผมจะเดินมาทำไมเนี่ยอย่างบุมบามเลย ฉลาด ยิงอะไรอยู่ยิงอะไรอยู่ เออนั่นแหละเอาไปให้หมดเอาไปกินให้หมดเลยให้หมดให้หมด เร็วๆ โอ้ทำไมยิงไม่โดนกันสักนัดเลยมันเร็วหรือไง หืม โดนบ้าง โดนซะบ้าง หัดโดนซะบ้าง ทำไมไม่โดนบ้างเลยเนี่ย
เพื่อน โอ้โห น่าชิมเป็นแฟนกัน
อ้าทำไมยิงไม่โดนกันบ้างเนี่ย
แล้วเพื่อนมันก็ลาไป
อ่า เอาก็ได้เอา
เพื่อน
เอาก็เอาขี้เกียจทำ quest ละเดี๋ยว แล้วผม ขี้เกียจทำ quest you know เข้าใจไหม เครียดจัดมามาอยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหม อยากใช่ไหมอยากใช่ไหม ได้มาเลยแน่จริงก็เข้ามา คือท่อส่งตอร์ปิโดของผมอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ ไอ้ลูกลื่นอ๋อไอ้ลูกลื่นบังคับยากจัง โอเคก่อนอื่นเลยผมจะดำลงไป ผมจะได้ไม่โดนสังเกตไม่โดนอะไรเลย
โอ้ย โอ้ฉันรู้รู้มันย่า
อย่างน้อยผมก็มีโซน่า เนี่ยโซน่า
เออ เฮ้ย โอ้ย
เนี่ยมันก็ลึกแค่นี้แหละ
บูม เร็วจะได้ต่อยจะตัว
อ๋อผมลืมเปลี่ยนโอ้เจริญ
ผมก็จะยืนหน้าตู้ต่อไป
เอ๊ะ อันนั้นมันยิงอะไรมา อ๋อ นั่นข้าศึก ถ้าไม่ล็อกก็ หก อันนี้สาม อันนี้สี่ ผมไปหาสามดีกว่า อืม ฉลาด แท้
ต้องชนะสามครั้งโอเค
ว้า อะไรของมันเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวนี้มีตอร์ปิโด
ต้องชนะอีกสองครั้ง
คือจะบอกว่าตัวนี้มีตอร์ปิโดเหรอ โดนไป เอาเข้าไป
เริ่ม
เฮ้ย เลี้ยวดิ แล้ว เอ้า อะไรของมันเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ย เร็วๆ เฮ้ย ไฟมันไม่ทำงานเลย เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย มันจะบอกว่ายิงตอร์ปิโดไม่ได้ว่างั้นเถอะ แล้วมีวิธีป้องกันตอร์ปิโดไหมเนี่ย
อือหือ โอ้โห ตรงนั้นน่ะมันจะไปชุกชุมในกัน รู้สึกว่าฝ่ายมันจะมีเรือและขนเครื่องบินสองลำ เฮ้ย ไม่ได้โมโหนะฮะ โมโหที่ฝ่ายมันมีเรือและขนเครื่องบินสองลำ
เอาเข้าไป
ไม่ได้โมโหมาก
เอาเข้าไป ไม่มีอะไร defense เล
ถ้าเขาแพ้
ย
ไม่ตาย
คือเป็นเรือดำน้ำที่กระโปงโกกากมาก ผมน่าจะเก็บตังค์ไปซื้อไอ้ล้านสี่ดีกว่า ดูดิ มันอยู่ไหนบ้าง ฮะ นั่นไงลำหนึ่ง โอเคตัวนั้นบินได้ซึ่งผมจะไม่บินนะ ซึ่งผมจะไม่อยู่ด้วย แป๊บหนึ่งลองดูดิว่าอ่าล็อกเป้าได้ เมื่อความเป็นในความเป็นเรือดำน้ำนะ
ก็ว่าเป็น
เดียวนะ เกินคว้าเหรอ อ๋องั้นตัวนี้ก็น่าจะไกลกว่า โดนบ้างเหอะ ฮะ อะไรของมันเนี่ย ฮะ ดูดิ ตรงนั้นก็น่าจะได้แหละ เอาจริงดิเกินคว้าเนี่ยนะ มันเกินเออนั่นแหละ โดนบ้างโดน ตูม มาผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน รอเลยรอเลยรอโหลดแล้วยิงเลย เอ๊ะ
มันมันมีเรือแล้วคนก็มีสองลำ แบบเป็นเหมือนเพื่อนกันอะ อยู่สนิทกันเลย
เอ๊ะ ไอเรือไอเครื่องบินเราเมื่อกี้มันหายอะหายไปไหนเนี่ย ลบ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 ตัวนี้ไม่มี Air Defense อย่ามาเล่นกับผม แล้วมันระเบิดใช่ อยากกินใช่ไหม นั่นมันฮออ่ะเข้าใจแล้ว ลำนั้นแหละ ใช่เลยลำนั้นแหละ เฮ้ยมันยิงลงมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เกิน คืออะไรที่มันอยู่เหนือน้ำชอบโกงตลอดเลยเร็วๆพุ่งโดนนี่เออ โดนไหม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 จงโดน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  ยิงอะไรมา เกินคว้า มืดจัดเลยมีวิธีเปิดไฟไหมฮะ ทำจริง เกินคว้า อะไรของมันเนี่ย มา เอาเข้าไป เอาที่ตัวเองสบายใจเลยเกม เอาที่สบายใจเลย โดนไป โดนไปซะไป สักหน่อยก็ยังดี เอ้า เอ้า ขึ้นไหมไหม ขึ้นไหม อ๋อ ออกซิเจนหมด เดี๋ยว แล้วผมต้องใช้เวลาเติมออกซิเจนตอนไหน
ไอออกซิเจนหมดอ่ะ
อย่าอย่าบอกนะว่า จะลงไม่ได้จนกว่าออกซิเจนจะเต็ม นานไปไหม โอ้ ยิงมาเป็น ยิงมาเป็นหาฝนเลย เอาไหม เอาไหม เออ ตอนนี้แหละ ขอร้อง ขอร้อง สักนิดก็ยังดี อะไรมันยิงมาเนี่ยฮะ โอ้ ทำไมมันไม่มี Air Defense บ้างเนี่ยฮะ รีบๆลงดิ ทำไมมันชาร์จนานจังเนี่ย อย่าทิ้งระเบิดนะ เฮ้ย มันน่ารำคาญ จบกันเรา ยิงไฟเลย นั่นแหละที่ต้องการ เกือบตายเนี่ย เหลืออยู่ ไม่เท่าไหร่ ยิงมาปะ มันหายไปแล้วเลย ทำไมหายอ่ะ
น่าจะตาม
โอ ทู สงสัยจะยิงไม่ได้ เงียบไป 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 โอเคเหมือน เขาจริงดิ จริงดิ ออกซิเจนแบบ อย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย อย่าเพิ่งตาย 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 แล้วก็เร็วๆรีบๆได้ละอืม มันมีอะไรดีๆของมันเนี่ยฮะ ไปกินบ้างไป สบายใจเลย ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะฮะ ถึงแม้ผมจะตายอย่างบ่อยเลย คือ ขอร้องผู้พัฒนาเกม ขอร้อง อย่างน้อยก็ขอให้มีแบบระบบทำลายตอร์ปิโดแบบ auto ดิ คือเข้าใจนะว่าแบบบางที missile อะมา แล้วแบบ บางทีมันยิงไม่ได้อะมันยิงไม่ทันอะไอตัวปืน autocannon อะ อย่างน้อยนะอย่างน้อย ขอให้เรือดำน้ำเนี่ยมีระบบทำลายตอร์ปิโดบ้างเถอะ ขอร้อง แล้วก็ missile เนี่ยยิงพร่ำเพรื่อได้ไม่ต้องไปล็อกเป้า ขอร้องผู้พัฒนาเกมขอร้อง ได้โปรดช่วยทำตามหน่อยนะ ขอร้อง หรือว่าตามโลกจริงมันเป็นแบบนี้ บอกไง บอกหน่อยกรุณาบอกหน่อย ก็ไปแล้วนะฮะ ถ้าอยากให้เล่นเรือลำไหนเนี่ยก็บอกเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ